เนาะไป
ใครอะเพชรลุงเหรอ
เพชรลุง
เพชรลุงเพิ่งเลิกไปเขาอยากไปเป็นครูมวยด้วยแหละ อีกอย่างหนึ่งเขามีลูกแล้ว แล้วก็มีภาระทางครอบครัวด้วยเขาก็ผมก็ปล่อยนะ ก็ดีใจกับเขาก็บอกไปตลอดว่า ตรงนี้คือบ้านเราถ้าตรงไหนอยู่แล้วไม่ดีกลับมาบ้านเรา น่ายินดีต้อนรับพวกมึงทุกคน
ช่วงหลังก็สภาพร่างกายไม่เหมือนเดิม
ข้าวมีกิน ไม่เหมือนเดิมไม่เหมือนเดิม
แล้วก็ไปเป็นครูมวยดีดีกว่า อืมแล้วมีใครอีกไหมในค่ายตอนนี้ที่พี่แนะนำให้แบบเป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามอง
เนี่ยพวกเนี้ย
นอกจากเพชรสุขุมวิทอ่ะ
เนี่ยพวกเนี้ยดูดิเนี่ยร้อยสามสิบ
อ่า
เนี่ยชาติทวีเนี่ย
ชาติทวี
มันชื่อสอนนารายณ์เนี่ยตอนนี้สอนนารายณ์ แล้วก็มีเนี่ยเบิกบานเนี่ย
อ่า
เพชรทองหล่อ
เบิกวานนี่ก็ต่อยมานานละ
ทองหล่อตั้งแต่เล็กก็เลี้ยงมาตั้งแต่ป สี่อ่ะ เนี่ยดูเด่นเนี่ยตอนนี้เป็นทหารอยู่นะนี่ดึงออกมานะ
อ่าฮะ ยังใช้สีเสื้อพี่โจนูโวอยู่ไหมครับหรือว่า
ใช้ใช้ให้ใช้อยู่ไม่เปลี่ยนหรอก
ยังใช้อยู่
เหลือมวยผมมีอยู่สองตัวนอกนั้นก็ของลูกพี่ทั้งนั้นเลย
มีใครบ้างมีเบิกบานกับม
มีเบิกบานกับีเพชรสุขุมวิทเท่านั้นคนอื่นไม่มีแล้ว ก็มีไอ้ฝาแฝดสองตัวนี่แหละจะมาเอามาเลี้ยงแล้วก็ มีตัวเพชรบุญเกิดเนี่ย
ตอนนี้จะมีใครมาฝากเพิ่มอีกไหมพี่หรือว่า
คือไม่เอาแล้วอ่ะ
เอาพอแล้วใช่ไหมครับ
ถ้าเยอะเกินไปเราดูแลไม่ทั่วถึงพูดกันตามตรงเลยไม่ได้ว่านี่นะ คือเด็กมันเยอะเนี่ย เราดูแลไม่ทั่วถึงเนี่ยเรากลัวออกไปแล้วมันคุณภาพไม่มีสิบกว่าคนเนี่ยผมว่ากำลังดี
อืม
เราดูแลทั่วถึง
เน้นคุณภาพดีกว่าปริมาณเนาะ
เน้นคุณภาพกับปริมาณคือเยอะเอามาผมถามหน่อยว่า เอามาเนี่ย มันไม่ใช่ว่าจะดีตลอดไปนะครับ เดี๋ยวนี้นะผมพูดให้ฟังนะ เลี้ยงมวยตัวหนึ่งกว่าจะเก่งได้กว่าจะประสบความสำเร็จได้นี่มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ มันต้องผ่านอะไรมาเยอะ คือคนที่ทำค่ายมวยเนี่ยผมบอกได้เลยว่า มีหมดมากกับหมดน้อย
ยังไงก็หมด <laughs> เออ
หมด ไม่มีเหลือ ทุกคนเนี่ยถ้าใจไม่รักกันทำไม่ได้หรอก บางสิ่งบางอย่างเนี่ยทุกวันนี้หัวหน้าค่ายแม่งไม่มีเกียรติหรอก ผมพูดนะผมพูดเองนะผมพูดให้ฟังนะไม่ได้ว่าน้อยใจหรือว่าอะไรนะพูดให้ฟังทุกวันนี้หัวหน้าค่ายแม่งไม่มีเกียรติหรอก
เพราะว่าอะไร
จริงเวลาไปเวทีเนี่ยนะผมบอกได้เลยว่า ผมเสียตังค์ทุกเวทีนะผมไม่เคยดูที่ไหนฟรีนะ ค่าตัวนักมวยนี่สลึงหนึ่งผมไม่เคยไปแตะต้องนะ แล้วเนี่ยผมสงสารเนี่ยค่ายต่างจังหวัดค่ายเล็กๆเนี่ยเวลาเขาเดินทางมาต่อยได้ค่าตัวหมื่นกว่าบาท ผมถามว่าเหลือกลับบ้านถึง สองพัน หรือเปล่ายังไม่รู้เลย กว่าจะประสบความสำเร็จกันทีละแต่ละตัวเนี่ย
แสดงว่าพี่อั๋นก็เหนื่อยมาเยอะแล้วก็ยังเหนื่อยอยู่
เหนื่อยอยู่แต่ถามว่าที่ทำเนี่ยเพราะอะไรใจเรารัก และไอ้เรื่องจะให้ผมขายนักมวยเนี่ยผมไม่เคยมีเรื่องประวัติขายคือเลิกเลิกไปเลย ใครอยากไปอยู่ตรงไหนได้ผมเซ็นให้ไปเลย แต่ขอร้องว่า ต่อยศึกไหนก็ต่อยศึกเข้าไปนะอย่าไปอยู่ที่อื่นอะไรเขามันไม่ดีหรอก
กี่ปีแล้วพี่ที่ทำค่ายมวยพี่อั๋นสุขุมวิทมา
ผมก็ ตอนนี้เข้าสิบปีแล้ว
สิบปี
สิบปีผมทำผลงานออกมานี่ได้เยอะแยะเลยนะ
ตอนแรกคิดว่ามากกว่านั้นนะ
จากไม่มีอะไรนะสิบปี
สิบปีเหรอสิบปีเหรอ
สิบปีอยู่สุขุมวิทมาเจ็ดปีมาอยู่ตรงนี้เนี่ยเข้าปีที่สามแล้วเนี่ยเนี่ยมาสร้างที่สร้างอะไรเนี่ยตรงเนี้ยมาอยู่ได้สามปีแล้ว
แล้วก็ไม่คิดจะเลิกทำด้วยคนทำมวยเหมือนต้องคำสาปเนาะต่อให้เจ็บแค่ไหนก็ทำต่อ
ใช่ คือบางทีมันทิ้งไม่ได้เราเห็นเด็กเราแล้วเราสงสารเขาถ้าเขาไปจากเราแล้วเขาจะไปอยู่ยังไงผมจะบอกเด็กผมตลอดว่าอยู่กับผมอะไรที่มันดีนะรับเอาไปเยอะๆนะมีแต่สิ่งดีๆให้
อืม
มึงไปอยู่ที่อื่นกูไม่มีเวลาที่จะมานั่งบอกมึงมานั่งสอนมึง ว่ามึงจะทำอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยของมีของสจวิ
สวัสดีครับลุ้นมวยกับผมผมฝากไว้สองช่องทางนะครับอยากลุ้นมวยมีทั้งมวยฟุตบอลและครบจบในเว็บเดียว add ไลน์ไปเลยนะครับ แอท ไทเกอร์ตองเก้าใส่ at ข้างหน้าด้วยแล้วตามด้วยตัว T ตัว I ตัว G E R เก้าเก้าเก้า แอท ไทเกอร์ตองเก้าอยากลุ้นมวยกับผมผมการันตีทุกบาททุกสตางค์ไม่มีตกหล่นครับเล่นเท่าไหร่ได้เท่านั้นส่วนอีกหนึ่งช่องทางที่ฝากไว้คือพักยกนะครับเอาไว้ออกตัวกันหน่อยครับเล่นน้อยร้อยสองร้อยสบายมากค่าเริ่มต้นจริงๆเนี่ยสิบบาทครับสิบบาทก็เล่นได้นะครับ add ไลน์ไปเหมือนกันครับสอบถามกันได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงพร้อมให้บริการยินดีรับใช้นะครับ แอท เอ อี เค แปดหก นะครับ แอท เอ อี เค แปดหก ใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับทั้งสองช่องทางเลยทั้งเว็บที่เอาไว้ลุ้นมวย แอท ไทเกอร์ตองเก้ารวมไปถึงพักยก แอท เอ อี เค แปดหก เล่นเท่าไหร่จ่ายเท่านั้นสบายใจได้ผมการันตีทุกบาททุกสตางค์หรือว่าอยากสอบถามผมส่วนตัวนะครับเบอร์ผมส่วนตัว ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า หก สาม แปด สาม สาม ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า หก สาม แปด สาม สาม นะครับอ่ะสบายใจได้เล่นกับผมไม่มีตกหล่นทุกบาททุกสตางค์การันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอบคุณและสวัสดีครับ